สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยออกเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง มีไผได้ไผโชคไผหมานบ่ ไผได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ เลขออก 63 คลิปนี้ก็มี อ.เพชร ล็อกเทียนทะเลค่ะ แล้วก็เจ๊ปากแดงเนาะ ที่เลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะ ไปเบิ่งไปพิจารณาแนวทางใหม่กันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นล็อกเทียนทะเล รัฐบาลไทยมื้อวานนี้เด้อค่ะ มีผู้ใดติดตามล็อกเทียนทะเลนำบ่ค่ะ บนเข้าไปตัววิ่ง 6 เนาะค่ะ 63 เต็มๆ เนาะ ล็อกเทียนทะเล รัฐบาลไทยมื้อวานนี้ค่ะพี่น้อง มีไผได้ไผโชคไผหมานนำล็อกเทียนทะเลบ่ค่ะ นี่สูตรเต็มเพิ่นเนาะ น่าจับตามองเด้อค่ะพี่น้อง ล็อกเทียนทะเลเนาะ เข้าวิ่งบน 63 แล้วก็ 63 อย่างบ่ได้กลับเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะเนาะ บ่ได้วงกลม แต่ก็เข้าเนาะค่ะ เข้าไปสองตัว สูตรตัดค่ะ สูตรตัด ล็อกเทียนทะเลเนาะ สูตรตัดบน แต่ว่าก็เข้าไป เข้าบนเนาะ ตัดออกมามีแต่บนเนาะค่ะ เข้าไป 6 เนาะ เข้าไปทั้งสูตรตัดสูตรเต็มตัววิ่งเนาะค่ะ ตามกันใหม่ 1 เมษาเนาะค่ะ 1 เมษามาแล้ว ล็อกเทียนทะเล กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลเด้อค่ะ ที่เอามาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ เจ๊ตามาลงให้เบิ่งค่ะ เอามาตามตอนเนาะ เลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะ เลขเพิ่นมา เลขเพิ่นเดินเนาะ ล็อกเทียนทะเลให้มาแล้วค่ะ รัฐบาลไทย อันนี้สูตรเต็มเนาะค่ะ วิ่งบนล่าง 28 วิ่งบนล่าง 28 สองตัวหกหาง 29 28 27 84 83 81 ค่ะ สามตัวสามหาง 284 283 281 ค่ะ นี่ 1 เมษาเด้อค่ะพี่น้อง ตามกันต่อเนาะ สายวิ่งก็อย่าลืมเด้อค่ะ ของเพิ่นก็เข้าดีอยู่เนาะ เข้าต่อกันมาสองสามงวดแล้วค่ะ ล็อกเทียนทะเลรัฐบาลไทยเนาะ สองตัว ตัวเน้นตัวเจาะ 84 28 81 ค่ะ 284 281 ตัวเน้นตัวเจาะสามตัว วันที่ 1 เมษาค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อล็อกเทียนทะเลเนาะ ไผจะตามต่อก็แคปหน้าจอ นี่จะเป็นสูตรตัดค่ะ สูตรตัดบนล่าง 281 ค่ะ เน้นเจาะเนาะ บนล่างสูตรตัดหางเดียวค่ะ สามตัว สองตัวสามหาง 82 81 80 ค่ะ 1 เมษา ไปตามกันต่อ 1 เมษาเนาะค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง อีกโดนมื้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลายมื้ออยู่ค่ะ ที่เจ๊ตาเอามาลงนี่ก็เลขเพิ่นเข้าเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องลงที่เพิ่นเข้า อีกหลายมื้อต่อไปก็สิ หลายๆ เซียนก็จั่งจะสรุปใกล้มื้อเนาะค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ รัฐบาลไทยค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของ แคปหน้าจอค่ะ ทั้งสูตรตัดสูตรเต็มเนาะ ของล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของ อ.เพชรค่ะ อ.เพชร วันที่ 16 ที่ผ่านมา ของเพิ่นเข้าวิ่งบนเนาะค่ะ วิ่งบน 6 เข้าไป 63 ค่ะ 63 ของ อ.เพชรเนาะค่ะ แต่บ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะค่ะ บ่แม่นตัวเจาะเนาะ บ่ได้วงกลม แต่ก็เข้าเนาะค่ะ ก็ถือว่าเข้า มีไผตามของ อ.เพชรบ่ค่ะ ผู้ใดได้นำ อ.เพชรบ่ เมื่อวานนี่ รัฐบาลไทยเนาะ 63 แบบบ่ต้องกลับเนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อ 1 เมษาเด้อค่ะพี่น้อง อ.เพชรเพิ่นให้มาแล้วค่ะ แต่ว่าเฮาก็มาเบิ่งของเมื่อวานนี่เนาะ ของเมื่อวาน มีสูตรตัดเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ เอาประวัติมาให้เบิ่งของเมื่อวาน สูตรตัดไม่เข้าเนาะ สูตรตัดบ่เข้า กราบขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เดี๋ยวสูตรเต็มเพิ่นก็ให้มาแล้ว สูตรตัดสูตรเต็มต่อ 1 เมษาค่ะ สูตรเต็ม 1 เมษายน บนล่าง อ.เพชร วิ่งบนล่าง 5 กับ 2 ค่ะ สองตัวหกหาง 54 53 52 ค่ะ 24 21 20 สามตัวสามหาง 524 521 520 ไผจะตาม อ.เพชรแคปหน้าจอค่ะ ตามกันต่อ 1 เมษาเนาะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่น 24 52 20 ค่ะ เน้นเจาะสามตัวสองหางค่ะ 524 520 เนาะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะ สายวิ่ง สายวิ่ง 52 ของ อ.เพชรค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจในช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ ช่องน้อยๆ เนาะ ก็ได้รับกำลังแรงใจดีอยู่ค่ะ พลังใจพลังกายกลับมาอยู่เนาะ ไปต่อกันเนาะค่ะ สูตรตัดของ อ.เพชร สูตรตัดไทยวิ่งบนล่าง 2 เนาะ บนล่าง 2 สามตัวหางหนึ่งค่ะ 524 524 เนาะค่ะ 24 25 20 1 เมษาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะตามของ อ.เพชรต่อไป 1 เมษาเนาะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณาในการรับชมเนาะ วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ รัฐบาลไทยเฮาก็หยิบจับลอตเตอรี่กัน มีไผได้ไผหมานนำเจ๊ปากแดงบ่ค่ะ เจ๊ปากแดงเพิ่นวิ่งบนล่างเนาะ บนคือบน ล่างล่าง 2 เนาะค่ะ สูตรเต็มเพิ่น นี่สูตรเต็มค่ะ บนออก 63 เนาะ ล่าง 32 เนาะค่ะ ล่างตัววิ่งเพิ่นเข้าไปถึงสองตัวเนาะ สองตัวไม่มี ไม่เข้าไม่มาเนาะค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เจ๊ปากแดงเฮาพาไปตัววิ่งเด้อค่ะ นี่สูตรเต็มผ่านไป นี่สูตรตัดของเพิ่นเมื่อวานวันที่ 16 มีนาเนาะค่ะ นี่สูตรตัด ไปวิ่งบน เพิ่นตัดออกมาบน 2 แต่ออกล่างค่ะ บนเป็นล่างเนาะค่ะเนาะ บนเป็นล่างของเจ๊ปากแดง กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะ นี่รัฐบาลไทยกับ ต่อไปเบิ่งของ 1 เมษาของเจ๊ปากแดงค่ะ 1 เมษาเจ๊ปากแดง ให้มาแล้วค่ะ 1 เมษาเจ๊ปากแดงสูตรเต็มค่ะ สูตรเต็มของเพิ่นค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่าน 1 กับ 9 ค่ะ วิ่งบนล่าง สองตัวหกหาง 19 18 17 94 93 92 สามตัวสามหาง 194 193 192 ค่ะ เน้นเจาะเพิ่นก็จะมี 19 94 92 เนาะค่ะ สามตัวก็เด่นเจาะเพิ่นก็ 194 192 ค่ะ 1 เมษา แคปหน้าจอค่ะ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเด้อค่ะ ช่องน้อยๆ ของเจ๊ตาพารวยเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ของเจ๊ปากแดง ต่อมาเป็นสูตรตัดของเพิ่นค่ะ สูตรตัดเจ๊ปากแดงเนาะ ของวันที่ 16 เป็นเมื่อวานนี้ อันเพิ่นก็ออกบน เพิ่นออกแต่วิ่งเนาะค่ะ นี่สูตรตัด 1 เมษาเจ๊ปากแดงค่ะ วิ่งบนล่าง 1 ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เพิ่นวิ่ง 1 194 เนาะ เน้นหางเดียวเนาะ สูตรตัดค่ะ 94 93 92 ค่ะ สามหาง สองตัวสามหางเนาะ เน้นเจาะเพิ่นก็จะมี 94 92 ค่ะ 1 เมษา แคปหน้าจอค่ะ ชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านไปเนาะ เอาที่ชอบเนาะค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ถ้าเฮาชอบเฮาสนใจเนาะค่ะ เลขทุกตัวก็มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะพี่น้อง เอาที่ชอบ ลอตเตอรี่เฮามีหยิบไว้เนาะ อีกหลายมื้อ 1 เมษาเนาะค่ะ ออกมื้อวานนี้ มื้อนี้วันที่ 17 เนาะค่ะ เจ๊ตาลงมื้อนี้ค่ะ เลขเพิ่นเข้าเพิ่นเดินเนาะ ก็จะไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ คอยลงไปเรื่อยๆ เนาะ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ หลายๆ เซียนเพิ่น หลายๆ ท่านเพิ่น คันเพิ่นให้มาก็ทยอยลงแน่เนาะค่ะ ลงไปแล้วก็จั่งไปพุ้นละ ใกล้มื้ออีกก็สรุปอีกเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตาม แล้วก็รัฐบาลไทยแนวทางสามท่านค่ะ เจ๊ปากแดง อ.เพชร ล็อกเทียนทะเลค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางเนาะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ โชคดีกันทุกคน เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้กราบขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ